นมอย่าลืมนะ ถ้าเกิดว่า
สวัสดีค่ะ
เคลียร์นมก่อน
ตอนนี้เราอยู่ที่เขาวงพระจันทร์ค่ะ เรากำลังจะขึ้นโอ้แต่คนเยอะ เข้าห้องน้ำก่อน ขอเข้าห้องน้ำก่อน สู้ไหมคะ สู้ <laughs> สู้ค่ะ สู้ค่ะ โอเค ไปค่ะ ไปค่ะ นี่คือเราไม่ได้ขึ้นองค์พระใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นบนข้างบนเลยนะคะ 3,790 ขั้นค่ะ
ไหนอะร้องคนที่
อนุโมทนาบุญกับคุณเวรยุทธ์ตายธานีพร้อมครอบครัวอนุโมทนาบุญกับนางสาวนัทยาปหาวัฒน์
มีครั้งหนึ่งที่โรงเรียนเด็กนักเรียนพ่อแม่อุบัติเหตุในเรื่องของไฟไหม้บ้านอะไรประมาณนี้ท่านดูแลค่ะท่านไปช่วยสร้างให้โรงเรียนก็ช่วยอีกทางหนึ่งนะคะ
รีบๆเลยค่ะ
นี่รองเท้าคู่นี้ผมดีกว่าคู่ผ้าใบ
ไม่มีเลย
นำขึ้นไปกราบสักการะบูชารอยพระพุทธบาทนะครับนำไปฝากไว้เป็นหลักฐานนะครับ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือนาให้คนที่ท่านรักนะครับ ด้วยก็สามารถสวดมนต์ได้นะครับ
ขอพรพระอินทร์
สำหรับท่านที่จะเดินทางขึ้นไปบนยอดเขานะครับ หากท่านยังไม่ได้บูชาพระแดงท่านแวะบูชาก่อนได้นะครับผืนละ20 บาทนะครับนำชื่อนามสกุลของท่านนะครับ ขึ้นไปกราบสักการะบูชารอยพระพุทธบาท
พอใจจ๋า พอใจ <laughs> โอเค ไปลุยค่ะ 500 ขั้นแล้วค่ะ อีก 70 ขั้น ตอนนี้ 500 แล้ว ตอนนี้เพิ่งผ่านมา 500 กว่าขั้นเองนะคะ แต่จะบอกว่า หอบกิน ทำไมหอบอะไรนักหนา ไม่ท้อค่ะ สู้ สู้ค่ะ สู้ ต่อค่ะ ตอนนี้ 1,000 ขั้นแล้วนะคะ
แล้วอยู่กันที่ไหนบ้านอยู่ที่ไหน
ก็อยู่สิ่งนี้
<laughs> ไม่ได้
ขึ้นไปตามไป มันสั่นที่ยืนก่อนเดินค่ะ ตัวเล็กเริ่มงอแงค่ะ ไปแล้วเหรอ 2,350 ขั้น เฮ้ยเหลืออีก1,500ตอนนี้จะเป็นลมขอพักเบรกกินบะหมี่ก่อนนะคะ โอ้ย เรามาเกินครึ่งทางแล้ว ตอนนี้ 5 ทุ่ม 10 นาที แต่ว่าตัวเล็กเริ่มง่วงค่ะ เริ่มงอแง ถามว่าสู้ไหม ไม่รู้ขอพักกินบะหมี่ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ ง่วงละ นะคะ อันนี้ 2,350 ขั้น 30 บาท ยิ่งสูงยิ่งแพงค่ะ ดีกว่าไม่มีกิน ใครที่ไหวไปกินข้าวต้มข้างบนเลยนะคะ 2,500 ขั้นแล้ว
สู้ตายครับ
เขาบอก เหลืออีกประมาณ1,200เป็นไงคะ ง่วงแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่ม 37 นาที
กินก่อนนะนั่งกิน
เหนื่อย เหนื่อยมากเพิ่งได้ เหลืออีก 1,200 กว่าขั้น
นั่งกินกันนะครับ จะได้ทิ้งไปจะได้
เดี๋ยวจะได้เปลี่ยน อีกนิดเดียวค่ะ นั่นนะคะ ข้างล่างรีบๆเลย
หนูไม่นอนเหรอ
มาก
ทำไมไม่นอน ตื่นเต้น
สู้ค่ะ สู้ คนคึกคักมากเลยนะคะ วันนี้คืนวันเสาร์ คืนวันเสาร์ที่ 1คึกคัก สุดๆ ตรงนี้ชันมากเลยค่ะ ตอนนี้ประมาณ 1,200 เหลืออีกประมาณ 1,200 ขั้นชันมากนะคะ อันตราย ไม่รู้ เอา มาเจอลูกชาย ลูกชายตามมาทันค่ะ อยู่ที่ตอนนี้เท่าไหร่
ก่อน
ตอนนี้ประมาณ 3,000
ก่อนจะตามขึ้นมาทันอ่ะ มีคนมาแกล้งหนูด้วย
ประมาณ 2,800 2,700ขั้น
แล้วทีเนี้ย เขาบอกว่า ด้านบนอ่ะ ไม่ใช่มีเซเว่นนะ แต่ไม่ใช่เซเว่นและรอบนี้ แต่เป็นบิ๊กซี
เขาบอกว่าข้างบนบิ๊กซีรีบตามขึ้นมาเลย
ถ้าหนูลงมาแล้วอ่ะหนูจะแกล้งเขาว่าด้านบนอ่ะ มีฟิวเจอร์พาร์ค มีสยามด้านบนอ่ะ
เดี๋ยว อีก1,000 ขั้น เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนค่ะ ตรงนี้ชันมาก ชัน
ไม่รู้
โอ้ยจะ 90 องศาเลยอะค่ะนู่น ดูความชัน ชันมากมาย จะถึง 3,000 ขั้น 3,000 ขั้นแล้ว
3,000
3,000 ขั้นแล้วเหลืออีก 7,790
700 7,000มาจากไหน
แต่ว่าชันมากเลยค่ะ ไป
อย่านับเลขผิดเหมือนวันที่แล้วนะ
สุด 3,000 ขั้น จะบอกว่าเหนื่อยสุดๆ อีก 790
3,000
สุดๆค่ะ ดูวิว อันนี้ถ่ายให้ดูความชันค่ะ ชันมาก เกือบจะ 90 องศาเลย ชันสุดๆ ชันมากมาย
ไปสิก็เนี่ย ลงชั่วโมงนึง เฮ้ยเรามาดูเวลาก่อน
ไม่เร็วเร็ว มันที่84แล้ว 1,800
เย้
88 89 89 90 แม่
เย้หลับ
90 90
90 โอ้ย
ถึงแล้วนะ ยอดเขาวงพระจันทร์
ถึงแล้วค่ะ
เย้ถึงแล้ว
เป็นไง
สนุกมากเลย แต่ก็แลกกับความเหนื่อย
สุดยอด
ไป
ดีใจไหม ขึ้น2 ปีซ้อนแล้วนะ ถึงแล้วค่ะ
เอาไหม
มาถึงแล้วค่ะ มาถึงแล้ว แต่ว่าตัวเล็กหลับ หลับขึ้นมาซะอย่างนี้เลย ชันขั้นสุดท้ายนี่ชันมากเลยนะคะ ใจจะขาดเลย สุดๆ ปีหน้าอาจจะต้องคิดใหม่ค่ะ ไม่ไหว เหนื่อยมาก
มาฝั่งนี้นะ สาธุ สาธุ โยม สาธุ ต่อไปตั้งใจรับพรนะ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษ
ไหนขอดูของที่จะถวายสังฆทานดิ
และผู้มีพระคุณ นะ
นี่
ยะถาวาริวะหาปูราปะริปูเรนติสาคะรัง
ข้าวสาร ไข่เค็ม
เอวะเมวะ อิโตทินนัง
ไข่เค็ม
เปตานัง อุปะกัปปะติ
ฮะ
อิจฉิตังปัตถิตัง ตุมหังขิปปะเมวะสะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา
เอาออกเหรอ เอาไปกินนู่นเหรอ ได้
จันโทปัณณะระโส ยะถา ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเวนะ
ตั้งใจ
สะทาโสตถี ภะวันตุเต
สภาพป๊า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 ก็อุ้มมา
สา ธุ
2,000 ขั้นแล้ว
เสร็จเรียบร้อย โยมนะครับ โยมนะครับแข็งนะ
เหนื่อยสุดๆ ถ้ากล้องสั่นคือไม่ใช่อะไรนะคะ เหนื่อย
ก็สำหรับโยมที่บูชาชุดขอพรรอยพระพุทธบาทไปนะ
เหนื่อยจนสั่น เดี๋ยวขอพักก่อนนะคะอาจจะขอนอน
ที่เป็นระฆังโยมเขียนชื่อ
เขามีที่นอนให้พักก่อนนะคะเดี๋ยวอาจจะพาตัวเล็กไปพัก
นามสกุลกับการฐานของท่านนะที่ธงแดงนะ
แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่ค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ
เมื่อเขียนเสร็จแล้วก็
ขอเวลาสักครู่ค่ะ
นำระฆังขึ้นไปอธิษฐาน บาทตรงนี้ที่โยมได้แขวนระฆัง เมื่อเราแขวนระฆังเสร็จแล้วถวายระฆังเสร็จแล้วก็ นำพานนะกลับมาไว้นะจุดที่โยมได้ทำการบูชา ชุดสักการะชุดขอพรรอยพระพุทธบาทไปก็จะได้เจริญพร
สังฆัสสะ
แล้วก็บูชา
โอโณชะยามะ
ธูปเทียนกันก่อนนะลูกนะ
สาธุโนภันเต
จุดธูปไหว้พระสักการะขอพร
ภิกขุสังโฆ
ที่วัดที่โยมได้ท่านนั้นไว้ก่อนนะหรือว่าท่านใดนะมีความประสงค์
อิมานิ สังฆทานานิ
ที่จะบูชานะโยมนะเป็นชุดแผ่นรวม
สะปะริวารานิ
ชุดสักการะชุดขอพรรอยพระพุทธบาทไปโยมเตรียมพรได้เลยนะ
ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง
การหลวงพ่อ
ทีฆะรัตตัง เดี๋ยวโยมมายกถวายทีนะ ยกมา
18 ปีแจ้งด้วยนะโยมนะ เพราะว่า ตอนนี้นี่สถิติสูงสุดนะเป็นคุณตาที่มาจากสระบุรี อายุ 98 ปีเดินทางขึ้นมาถึงยอดนะ เดินทางขึ้นมาถึงก่อนลูกตัวเองอีกนะใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมง ในการเดินทาง
อันนี้คือกราบรอยพระพุทธบาท4 รอยนะคะ ต่อแถวกันอยู่ค่ะ แถวยาว คนเยอะมาก
แต่ยุงมันน้อยนะเนี่ย
ทำอธิษฐานเสร็จแล้วนะก็
อากาศก็กินนิดเดียว
นำระฆังขึ้นไปอธิษฐานแขวนถวายด้านบนได้เลยนะ บริเวณโดยรอบรอยพระพุทธบาทจะมีที่ให้โยมได้นำระฆังไปแขวนไว้นะโยมนะก็เชื้อเชิญเจริญพรได้เลยนะไปยังคณะสายทานศรัทธาสาธุชนญาติโยมทุกคนทุกท่านนะที่ วันนี้ได้มีโอกาสขึ้นมากราบสักการะกราบนมัสการ ขอพรรอยพระพุทธบาทก็เช่นเดียวกันนะอธิษฐานเสร็จแล้วก็
มีไชโป๊ผักกาดดองแล้วก็ไข่เค็มค่ะ
บูชาไปเดี๋ยวจะมาบูชามาอะไรโยม
ต้ม ตอนนี้ขออนุญาต กินไข่เค็ม
ปากกาอยู่ด้านข้างเลยนะโยมนะ
ไข่เค็มก่อนค่ะข้าวต้ม แล้วก็มีไข่เค็ม
ปากกาอยู่ด้านข้างนะ เอาไปก็ได้
บริกินง่ายนอกหวาน มึงลีลาอยู่นี่แหละ เดี๋ยวก็
ด้วยความเหนื่อยขึ้นมาเหนื่อย ข้าวต้มอร่อย อร่อยมากมาย เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
เวลาแขวนนะเขาจะมีแขวนนะโยมนะอย่าไปดึงร่วงนะแขวน
เป็นข้าวต้มที่อร่อยที่สุดในโลกเลยค่ะ
ถ้าดึงร่วงแขวนลูกตุ้มมันจะไม่
อร่อยที่สุดในโลกต้องขึ้นมากินบนเขานะคะ
เพราะว่ามันมีร่มลูกตุ้ม
อร่อยมากอร่อยที่ขาสั่น
อร่อยค่ะตัด อร่อยตกโต๊ะ ค่ะ มีบรรยากาศ ตอนนี้เราก็ <laughs> กินข้าวต้มเสร็จแล้ว
ชื่อนามสกุลแล้วอธิษฐานถวาย
ใช่
อ่ะ
แล้วก็เอาพระ
อย่าขยับอย่าเคาะอย่าเคาะมือ กินข้าวต้มเสร็จแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยว เราจะลงแล้ว
ปากกาอยู่ด้านข้างก่อนนะโยมนะปากกาติดหลวงพ่อด้านข้างเลย
ยอดเขาวงพระจันทร์ก็แต่มันโหมดอะไรไม่รู้ว่ามันมีแต่คน น่าจะเป็นโหมดถ่ายรูปคนแน่เลย ลงไปเจอกันข้างล่างค่ะ
ปากกาอยู่ที่ตัวด้านข้างเลยนะโยมนะที่ บูชาเครื่องสักการะขอพรพระพุทธบาท ไป
bye bye ไปเจอกันข้างล่าง bye let's go let's go ยอดเขาวงพระจันทร์ ฮะโอ้ย
นอนพักนะโยมนะด้านใน
ถึงแล้วนะ ยอดเขาวงพระจันทร์ ตรงนี้จะเป็นผ้าแดงนะคะ ใครจะขึ้นมาผูกผ้าแดงผูกตรงนี้นะคะ
แล้วก็สำหรับท่านใดที่กลัวรองเท้าท่านหายนะทางวัดได้
ขึ้นมาแล้วก็ ไปถวายสังฆทาน
ตอนนี้เราจะลงแล้วนะคะ
เพื่อที่จะได้ ร่วมทำนุ ภูเขาวงพระจันทร์
แล้วเราจะลงแล้วค่ะ
หรือวัดเขาวงพระจันทร์แห่งนี้
ลงแล้วนะคะแล้ว
ก็สามารถที่จะไปร่วมทำบุญได้
แต่ว่าตอนลงเนี่ย
ทำบุญ
ดูท่าจะถ่ายคลิปไม่ไหว
ตามศรัทธานะ
ไปเจอกันข้างล่างเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ
สังฆทาน ชุดละ 100 บาท ชุดละ 100 บาทหรือท่านใดอยากจะทำบุญลงทานก็ถวายตั้งจิตอธิษฐาน
ลงไปเลยลงไปข้างล่างกันค่ะ ไป ลงเลยค่ะ
แล้วก็สั่น3 ครั้งนะ สั่น3 ครั้งแล้วก็เอาไปแขวนท่านได้การันตีนะ ว่าถ้าหากว่าเราได้มากราบพระพุทธบาทเนื่องจากว่าไม่มีผู้สร้างไปที่ประเทศอินเดีย ได้มากราบพระพุทธบาท ถือว่าได้ไปสังเวชนียสถานเช่นเดียวกัน สมมติว่าถ้าเราได้มีโอกาสไปสักการ